ขอความเจริญในธรรม วันนี้จะพูดกันถึงเรื่อง อภิธรรม คำว่าอภิธรรม แปลว่าธรรมะอันยิ่ง หรือธรรมะอันสูงสุด สิ่งที่เรียกว่าอภิธรรม นั้นมีอยู่สองความหมาย หรือจะใช้คำว่าสองภาษาก็ได้ คือหนึ่ง อภิธรรม ในภาษาคน ก็หมายถึง หลักธรรม ที่บันทึกอยู่ในพระไตรปิฎก พระวินัย พระสูตร แล้วก็พระอภิธรรม ก็คือหนึ่งในสามของพระไตรปิฎกนั่นเอง นี่เรียกว่า อภิธรรมในภาษาคน ทีนี้อย่างที่สอง อภิธรรมในภาษาธรรม คำว่าอภิธรรมในภาษาธรรมนั้นอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจ อภิธรรมในภาษาธรรมก็คือ สุญญตา ความว่างหรือจิตว่างนั่นเอง ว่างจากอะไร ว่างจากกิเลส ว่างจากความทุกข์ ว่างจากอุปาทาน ว่างจากดีใจ ว่างจากเสียใจ แต่บริบูรณ์อยู่ด้วยสติปัญญา ฉะนั้นคำว่าอภิธรรม ในภาษาธรรม ก็คือจิตว่างหรือสุญญตานั่นเอง ผู้ที่กำลังเรียนอภิธรรม ในภาษาธรรม ก็คือผู้ที่เห็นแจ้งอยู่กับจิตว่างประจักษ์อยู่กับสุญญตา ผู้ที่เรียนจบ อภิธรรมในภาษาธรรม ก็คือ พระอรหันต์ เห็นแจ้งประจักษ์ อยู่กับสุญญตา ชนิดที่เสถียรถาวร ฉะนั้นคำว่าอภิธรรม ที่แท้จริงและสูงสุด ก็คือสุญญตา หรือจะเรียกว่าพระนิพพานก็ได้ การพูดธรรมะก็คงยุติไว้เพียงเท่านี้